ไลฟ์ครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามทาง ไลฟ์ทางโซเชียลนะครับทั้งทาง Facebook Live ของ PPTV HD ช่อง 36 แล้วก็ทาง YouTube ของ PPTV Sport นะครับ อีกไม่กี่อึดใจครับ 19:30 น.ครับทุ่มครึ่งก็จะเป็นการประเดิมสนามอย่างเป็นทางการครับของแมตช์ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับ 2027 ช้างศึกครับจะเปิดบ้านพบกับศรีลังกาครับนี่คือเกมประเดิมสนามเกมแรกของรอบคัดเลือกซึ่งสำคัญมากๆครับเพราะว่าจะคัดเพียงแค่แชมป์กลุ่มทีมเดียวเท่านั้นครับในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพ 2027 ที่ซาอุดิอาระเบียในอีก 2 ปีข้างหน้านะครับซึ่งไทยก็อยู่ในโถหนึ่งนะครับก็อยู่ร่วมกลุ่มกับเติร์กเมนิสถานไทเปแล้วก็ศรีลังกาครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมครับไปชมกับบรรยากาศสดๆที่ด้านหน้าราชมังคลาเวลานี้ครับเวลาอีกประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนที่ฟุตบอลจะเตะนะครับ อย่างที่เห็นภาพครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันอังคารครับวันธรรมดาแต่หลายคนก็ทั้งเรียนทั้งทำงานครับแต่ว่าก็มีแฟนบอลครับที่เดินทางกันมาติดตามเชียร์ทัพช้างศึกกันไม่น้อยนะครับ จากความจุประมาณ 50,000 ที่นั่งครับตอนนี้รายงานล่าสุดบอกว่าตั๋วเข้าชมจำหน่ายไปแล้วประมาณ 18,000 ใบนะครับ คุณผู้ชมที่ ชมทางไลฟ์ Facebook แล้วก็ YouTube อยู่นะครับ เดินทางตามกันมาได้ครับยังมีเวลาอีกพอประมาณอีก 1 ชั่วโมงครับ บัตรมาหาซื้อด้านหน้าสนามได้นะครับ ซื้อบัตรจริงได้นะครับไม่ต้องไปอุดหนุนกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายตั๋วเกินราคาครับ บัตรจริงยังมีเหลือครับ ยังมีเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ
ทั้งทีช่วยกันดันแฮชแท็กหน่อยเนาะนะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องแฮชแท็กแป๊บนึงนะคะอะไรแล้ว
พูดกันตามหน้าสื่อคุณผู้ชมครับถือว่าวันนี้เป็นเกมสำคัญมากๆของทีมชาติไทยครับเนื่องจากทีมไทยนั้นเป็นทีมวางครับในโถหนึ่ง และเราเล่นในบ้านด้วยเจอกับศรีลังกาซึ่งเป็นทีมในโถ4เป็นทีมที่มีอันดับโลกต่ำสุดครับในทีมที่ลงเตะรอบคัดเลือกในครั้งนี้ ก็เรียกง่ายๆว่าน่าจะเป็นงานที่น่าจะง่ายสุดของทัพช้างศึกในเกมการแข่งขันรอบคัดเลือกทั้ง6นัด ดังนั้นก็เชื่อได้ว่าแฟนๆหลายคนหวังว่า จะได้เห็นการถล่มประตูของนักเตะทีมชาติไทยในวันนี้นะครับ
พลาดไป2ตำแหน่ง
โถ 1 เล่นในบ้านเจอกับโถ 4 ครับนอกจาก3แต้มแล้วต้องพยายามที่จะตุนประตูได้เสียเยอะๆครับ เนื่องจากคัดเพียงแค่แชมป์กลุ่มแค่ทีมเดียว และสำคัญกว่านั้นก็คือ นัดที่ 2 ครับเดือนมิถุนายนไทยจะเจอศึกหนักเพราะว่าไปเยือนทีมจากโถ 2 ก็คือเติร์กเมนิสถานครับ
ที่4ชอบเลย
ซึ่งรอบคัดเลือกทั้ง 6 เกมนั้น ของการแข่งขันเอเชียนคัพครับจะใช้ระบบของ Head to Head เป็นหลักนะครับก่อนจะไปวัดผลต่างประตูได้เสีย ซึ่งก็จะคัดเพียงแค่แชมป์กลุ่มครับจากทั้งหมด 6 กลุ่ม นะครับแชมป์กลุ่ม 6 กลุ่มรวมเป็น 6 ทีมนะครับ ไปบวกกับทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกของฟุตบอลโลก ในรอบ 3 อีก 18 ทีมครับ รวมทั้งหมดเป็น 24 ทีมไปเตะที่ซาอุ ในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายปี 2027 นะครับ
สมาคมทีมชาติไทยนะครับ ก็มีเสื้อมา
ซึ่งถ้าเกิดยังคงจำกันได้นะครับ รอบคัดเลือกเมื่อ ปี 2023 ครับไทยก็เจอกับศรีลังกาเหมือนกันคราวนั้นเตะกันที่อุซเบกิสถานครับซึ่งไทยก็เอาชนะศรีลังกา 2-0 ครับ
คุณพี่นวดไปหรือยังคะ
เดี๋ยวเราขออัปเดตแป๊บ
สถิติการเจอกันถือว่าไทยข่มอยู่เหนือกว่ามากๆครับเพราะว่าเจอกันมาไทยกับศรีลังกาทั้งหมด 7 เกมครับ ไทยชนะรวดไม่เคยเสมอ ไม่เคยแพ้ศรีลังกาเลยแม้แต่เกมเดียวครับ ยิงได้ทั้งหมด 22 ประตูเสียเพียงแค่ 2 ลูกนะครับ แต่ว่าในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนั้นอิชิก็บอกนะครับว่าไม่ได้คาดหวังให้นักเตะนั้นยิงประตูเยอะๆครับแต่ว่าจะกำชับกองหลังไม่ให้เสียประตูมากกว่า ก็เป็นการบอกว่าคลีนชีทสำคัญมากกว่าการยิงประตูเยอะๆนะครับ ก็อาจจะเป็นการลดความกดดันของนักเตะไทยไปในอีกมุมหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งของโค้ชศรีลังกาครับเป็นโค้ชชาวคูเวตครับก็บอกนะครับว่า ไม่ได้คาดหวังปาฏิหาริย์ว่าจะมาสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในการมาเยือนไทยที่ราชมังคลาในครั้งนี้เพราะว่าเจอกันมาก่อนหน้านี้ 7 เกมอย่างที่บอกกันไปครับก็ไม่เคยเสมอไม่เคยชนะไทยเลยแม้แต่เกมเดียว แต่ก็หวังนะครับว่าการมาเตะกับไทยครั้งนี้ก็มีแต่เสมอตัวกับมีแต่กำไรนะครับในการมาเยือนทีมชาติไทยไม่ว่าผลสกอร์จะออกเป็นอย่างไรก็ตามครับ แม้จะเป็นอันดับ 200 ของโลกแต่ว่า เกมล่าสุดนั้นศรีลังกาไม่ธรรมดานะครับบุกไปเอาชนะลาวได้ ถึงบ้านนะครับที่เวียงจันทร์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในเกมอุ่นเครื่องครับซึ่งก็เป็นเกมเดียวกับที่ไทยเปิดบ้านที่ราชมังนี่แหละครับเอาชนะอัฟกานิสถาน 2-0 จากการเหมา 2 ลูกของ พลาสติกกุสตัฟสันนะครับ คุณผู้ชมสามารถแวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับในทั้งทาง Facebook Live ของ PPTV 36 นะครับแล้วก็ PPTV Sport นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับแฟนบอลทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 ในรอบคัดเลือกวันนี้ จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติศรีลังกาค่ะ
เชื่อว่าวันนี้กุนซืออิชิอิครับน่าจะมีการปรับทัพอยู่พอสมควรจากเกมที่เราอุ่นเครื่องชนะอัฟกานิสถานนะครับเพราะว่าเกมนั้นก็เป็นการทดลองตัวผู้เล่นใช้ชุดผสมผสานนะครับ ในชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงของอิชิอิในเกมเอาชนะอัฟกานิสถานนั้นไม่ได้ส่งทั้งชนาธิป ไม่ได้ส่งวีระเทพ ไม่ได้ส่งทั้ง สุพนัทลงเป็นตัวจริงครับแต่เชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญที่มีผลต่อการเข้ารอบสุดท้ายนั้นอิชิอิน่าจะมีการปรับทัพโดยเฉพาะกับเกมรุกจัดเต็มเพื่อ ยิงศรีลังกาให้ได้เยอะสุดๆนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันคิดว่าน่าจะประมาณอีกไม่กี่นาทีครับก็จะมีการประกาศรายชื่อของตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงในเกมนี้นะครับ
แข่งขันในรอบคัดเลือกนี้แต่ยังไม่มีบัตรในการเข้างานทางเรายังเปิดจำหน่ายบัตร
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีคุณปลั๊กนะครับคุณประเสริฐ คุณซีเครตนะครับแล้วก็คุณเพลครับ คุณผู้ชมที่ติดตามชมกันอยู่ใครอยู่ใกล้ๆบางกะปิรามคำแหงครับเดินทางมาเชียร์กันที่สนามได้นะครับ บัตรเข้าชมเพิ่งจำหน่ายไปเพียงแค่ประมาณ 18,000 ใบครับยังเหลืออีกเยอะครับ
อีกครั้งนะคะสำหรับการแข่งขันจะเริ่มตรงเวลาการแข่งขันจะเริ่มในเวลา 19:30 น.เป็นต้นไปค่ะขอบคุณสำหรับความร่วมมือขอให้ทุกท่านสนุกกับเกมการแข่งขันในวันนี้ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามาติดตามเชียร์กันนะครับว่าไทยเราจะ ยิงศรีลังกากันกี่ลูกครับลองทายสกอร์กันเข้ามาในไลฟ์ของเรานะครับใน live chat นะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชมการแข่งขันกีฬามาชมบรรยากาศกีฬาครับหลังจากที่ก็มีความดุเดือดในฝั่งของฝั่งการเมืองครับกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้ง2วันที่ผ่านมาครับ เราก็เปลี่ยนจากความดุเดือดในสภามากันที่ความดุเดือดหน้าสนามฟุตบอลกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปฟาดแข่งกันในราชมังเวลาทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวมาคุยกับ น้องๆกันบ้างที่มาเชียร์ทีมชาติไทยวันนี้ครับ มาคุยกันหน่อยเร็วสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตี้ครับ
อาร์ตี้วันนี้ ปกติอาร์ตี้เตะบอลหรือเปล่า
เตะครับ
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษครับ
สุพนัทครับ
เชียร์สุพนัท
ครับ
นะครับเชียร์ หวังว่าพี่เขาจะยิงประตูได้ไหม
ได้แน่นอนครับ
สกอร์เท่าไหร่วันนี้ครับอาร์ตี้ไทยกับศรีลังกา
3-0ครับ
3-0อ่ะชื่ออะไรเอ่ย
ดีเซลครับ
อะไรนะ
ดีเซลครับ
ดีเซลนะครับดีเซล มาเชียร์ใครวันนี้
ชนาทิพย์ครับ
จะเชียร์พี่เจนะครับ คิดว่าสกอร์วันนี้พี่เจจะยิงได้ไหมแล้วก็สกอร์เท่าไหร่ดี
น่าจะได้แล้วก็ 3-0ครับ
3-0นะครับอาร์ตี้นะครับอ่ะสุดท้ายนะ อาร์ตี้ดีเซลแล้วก็
ออกัสครับ
ออกัสนะครับออกัสวันนี้มาเชียร์ใครครับ
พี่เจครับ
เชียร์พี่เจเหมือนกันนะครับสกอร์นี้เท่าไหร่ดีครับออกัสครับ
3-0ครับ
3-0 เหมือนกันทั้ง3คนนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนนะครับอาร์ตี้ออกัสแล้วก็ดีเซลนะครับก็ถ่ายสกอร์เดียวกันนะครับเด็กๆทั้ง3คนก็มาเชียร์ทั้งพี่เจนะครับมาเชียร์ทั้งสุพนัทนะครับ
ขอบคุณครับพี่เขาด้วยลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อด้วยนะครับอ่ะคุณพ่อคุยด้วย คุณพ่อวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ เลิกงานแล้วก็มาเลยไหม
เลิกงานมาเลยครับ แบเบอร์ครับวันนี้เชื่อผม4 เม็ด
4เลยนะเด็กๆบอก3คุณพ่อบอก4เลย
4ครับ
คิดว่าวันนี้ใครจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเป็นพิเศษครับ
คลาสสิก
มาปิกนะเกมที่แล้วยิง2
ครับผม ใช่ครับ
เกมนี้ก็น่าจะยิงอีก
น่าจะยิงอีกครับ
นะครับ ปกติแล้วเชียร์ฟุตบอลไทยมาตลอดไหมพ่อครับ
มาตลอดก็มาทุกแมตช์นะครับที่มีแข่งใช่ครับ
มาทุกแมตช์เลย ครับก็คาดหวังว่าไทยน่าจะชนะสบายๆวันนี้
ใช่ครับน่าจะสบาย
ขอกำลังใจแฟนๆหน่อยครับวันนี้มาเชียร์กันได้เยอะใครที่ยังอยู่กับบ้านก็มาเชียร์ได้อีก
ครับมาเชียร์กันใครที่มาเลยครับมาได้เลยนะครับผมตอนนี้บัตรยังมีอยู่หน้างานมีบูธไทยทิคเก็ตขายอยู่มาได้เลยครับผม ครับ
ครับขอให้เชียร์บอลอย่างสนุกนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ก็เป็นบรรยากาศของคุณพ่อนะครับ เลิกงานก็รีบพาน้องๆนะครับมาเชียร์กันที่สนามเลยนะครับคุณพ่อก็ย้ำนะครับว่าวันนี้ ก็บัตรยังเหลืออีกเยอะมากๆครับคุณผู้ชมก็ใครอยู่แถวๆนี้นะครับรามคำแหงบางกะปิลาดพร้าวก็มาเชียร์กันที่สนามได้นะครับที่ราชมังนะครับ ก็อีกประมาณ1ชั่วโมงครับก็จะเปิดฉากขึ้น ไปกันหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้บรรยากาศคึกคักกันแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปพูดคุยกับแฟนๆที่เริ่มจะทยอยกันเดินทางเข้าสนามกันแล้วนะครับ อยู่กันไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับเดี๋ยวเรารอการประกาศรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงว่าอิชิอิครับจะมีการปรับทัพจากเกมแรกที่เอาชนะอัฟกานิสถานในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยจากเกมอุ่นเครื่องมาถึงเกมการแข่งขันจริงๆนั้นอิชิอิจะมีการปรับทัพมากน้อยกันแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวทางนี้ครับเชิญ มาพูดคุยกันหน่อยหนุ่มๆหนุ่มๆหนุ่มๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาคุยด้วยกันเพื่อนๆจะได้ไม่เขินมาด้วยกันมาด้วยกัน ชื่ออะไรครับผม
ครับชื่อฟิลครับ
ปกติอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเพื่อนๆมาจากที่มหาลัยหรือที่ไหนกันครับ
อ๋อมาจากมหาลัยครับ
ที่ไหนครับ
เกษตรศาสตร์ครับ
ที่เกษตรนะครับวันนี้คาดหวังว่าผลสกอร์จะเป็นยังไงบ้าง
ไทยน่าจะชนะ2-0ครับ
2-0 เบาๆนะครับวันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษ
อ๋อ <laughs> น่าจะโกอุ้มครับเทียทร
เชียร์โกอุ้มนะครับ ก็หวังว่าโกจะได้ลงไหม
นะครับ
โอเคขอบคุณมากขอให้เชียร์บอลอย่างสนุกนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ เป็นหนุ่มๆนะครับจากเกษตรศาสตร์นะครับ บรรยากาศถือว่าตอนนี้แดดร่มลมตกคุณผู้ชมครับ ก็กุนซือศรีลังกาบอกว่าหวังว่านักเตะจะได้มาเจอกับบรรยากาศสภาพอากาศดีๆครับที่ประเทศไทยในการลงเตะในช่วงค่ำวันนี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นโปรแกรมอย่างเป็นทางการเกมแรกของทีมชาติไทยตั้งแต่ที่จบศึก มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพนะครับที่เรา ได้รองแชมป์แพ้เวียดนามไปนะครับ วันนี้ก็คาดหวังว่าจะเป็นผลสกอร์ที่ เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยครับในการเดินหน้าก้าวต่อไปเพราะว่าอิชิบอกนะครับว่านี่คือการ เตรียมทีมครับ ในการสร้างนักเตะสายเลือดใหม่เพื่อมุ่งไปสู่ในเกมของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2030 นะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมครับไปดูทางกลุ่มอัฒจันทร์กลุ่มเชียร์ไทยกันบ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองเชียร์ทัพช้างศึกที่เหนียวแน่นมากๆนะครับก็จะมาประจำการที่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับแฟนบอลทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ
ฝั่งของ ประตูด้านข้างนะครับ
2027 ในรอบคัดเลือกวันนี้
คุณผู้ชมที่เดินทางมาเชียร์ฟุตบอลที่ราชมังก็จะรู้ว่านี่คือจุดประจำการ
จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติศรีลังกาค่ะ
ปักหลักประจำทุกครั้งของกลุ่ม
ขณะนี้นะคะแฟนบอลทุกท่านสามารถเดินบัตรเข้างานได้แล้วค่ะสำหรับเกมการแข่งขันของเราจะเริ่มตรงเวลา
เชียร์ไทยพาวเวอร์นะฮะ
การแข่งขันจะเริ่มในเวลา 19:30 น.เป็นต้นไป เพื่อไม่ให้ ค่าชมการแข่งขัน ขอความร่วมมือทุกท่านเผื่อเวลาในการเข้าชม และสำหรับแฟนบอลท่านใดที่มาถึงหน้างานแล้ว ยังไม่มีบัตรในการเข้างาน สามารถติดต่อ
วันนี้ประตูทางเข้าเราจะถูกยุบลงเหลือแค่ main entrance แค่ทางเข้าเดียวนะครับ เพราะว่าแฟนบอลอาจจะไม่ได้เยอะมากๆเท่ากับเกมนัดก่อนๆนะฮะ
สามารถเข้าสู่ที่นั่งตาม
แต่นั่นก็แปลว่าคุณผู้ชมที่ยังอยู่ใกล้ๆแถวนี้ยังคงสามารถที่จะมาจับจองที่นั่ง ในการเดินทางมาเชียร์กันได้นะครับ ยังพอมีเวลาครับก่อนที่บอลจะเตะในเวลาทุ่มครึ่งนะฮะ
W5 และ W7 สำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน E สามารถเข้าได้ที่
อ่ะ
E2
ไทยแลนด์สู้
E6 และ E8 สำหรับผู้ชมที่ถือ
ๆชื่ออะไรครับ
สามารถ
ชื่ออะไรครับออร์แกนครับ
ออร์แกนครับ คุณพ่อวันนี้พาน้องมาเชียร์
ใช่ครับ
วันนี้มากี่คนฮะ
เนี่ยแหละครับ พี่สาวแล้วก็ภรรยาครับ
กันทั้งครอบครัวเลย
ใช่ครับ
วันนี้มาเชียร์กันเป็นพิเศษไหมครับ
ก็มาอยากมาดูฟอร์มพี่เจครับ
อยากมาดูฟอร์มพี่เจ
อยากให้พี่เจเล่น สดๆหน่อย
คิดว่าวันนี้สกอร์เป็นไงครับคุณพ่อ
เขาก็เท่าไหร่2-0เนาะขอให้ไทยได้
2-0
ประเดิมก่อนครับ
ขอให้เชียร์บอลอย่างสนุกนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับออร์แกนครับ
บ๊ายบาย
ใช้เวลาในการตรวจสอบค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตรวจเช็ค ขอความร่วมมือทุกท่าน
คุณพ่อก็พามาทั้งครอบครัวนะครับ 4 คนมาเชียร์ชนาธิปวันนี้ครับ เราก็ได้เห็นเจมาตั้งแต่ดาวรุ่งตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นแข้งที่น่าจะ senior อันดับต้นๆของทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะ เราก็เชื่อว่าเจยังคงเป็นกำลังสำคัญในการแบกน้องๆครับพาน้องๆ ไปในทัวร์นาเมนต์สำคัญทั้งเอเชียนคัพที่เราหวังว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย แล้วก็บอลโลกรอบคัดเลือกของ 2030 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือเกมสำคัญมากๆ ไทยเจอกับศรีลังกาวันนี้เพราะว่าจะมีเกมนัดเปิด ของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งเราเจอกับทีมโถ 4 และคัดเพียงแค่แชมป์กลุ่มแค่ทีมเดียวนะครับ เรามีเพื่อนร่วมกลุ่มก็คือไทยครับเติร์กเมนิสถาน ไทเป แล้วก็ศรีลังกานะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปคุยกับพี่ออสครับ พี่ออสเป็นผู้นำของกลุ่มเชียร์ไทยครับ พี่ออสสวัสดีครับ ขอพี่ขอมาทักทายพี่ออสหน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้กลุ่มเชียร์ไทยก็ยังคงมาเตรียมกำลังในการเชียร์กันเหมือนเดิม
ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเชียร์ไทยยังเป็น เชียร์ในโซน N ที่ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันธรรมดาก็แฟนๆก็อาจจะมากันไม่เยอะเท่าไหร่นัก ตอนนี้ยังเหลือเวลาพอสมควรเชิญแฟนๆหน่อยครับพี่
ก็อยากเชิญชวนฮะแฟนๆฟุตบอลไทยนะครับ ในสนามเป็นหน้าที่ของนักฟุตบอลฮะขอบสนามเป็นหน้าที่ของพวกเรา พวกเรายิ่งมีพลังเสียงยิ่งแรงเท่าไหร่ดังเท่าไหร่ น้องๆนักเตะก็จะมีพลังงานในการต่อสู้มากเท่านั้นครับ
แลกเปลี่ยนนะครับพี่ออสครับตอนนี้พี่ออสก็คลุกคลีอยู่กับวงการบอลไทยมาก็นับ10 ปี พูดถึงบอลไทยในชุดของอิชิอิหน่อย ในการอาจจะเรียกตัวผู้เล่นมาตอนนี้คิดว่าตัวผู้เล่นที่เลือกมาเนี่ยเหมาะสมหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนครับพี่ออสครับ
คือถ้าเกิดลงรายละเอียดเนี่ยผมขออนุญาตไม่ลงแล้วกันฮะแต่ผมให้ความเชื่อมั่นในความเป็นระเบียบวินัยของอิชิอินะฮะ ผมได้มีโอกาสได้ติดตามเขามาตั้งแต่สมุทรปราการเนาะฮะแล้วก็เห็นเขาเดินทางไปที่บุรีรัมย์แล้วก็เติบโตมาอยู่ทีมชาติไทย ผมเห็นระบบระเบียบแล้วก็รู้ว่า culture ของคนไทยต้องทำอะไรบ้างนะครับทำให้ผมเชื่อว่าเขาจะสามารถบูรณาการคนที่มีอยู่ในมือในขณะนี้ให้มีศักยภาพแล้ววันนี้เราจะ คว้าชัยในบ้านเราได้
คิดว่าวันนี้ใครจะเป็น key man ในเกมของเจอกับศรีลังกาครับของไทย
Key man นะวันนี้เนาะ <laughs> ผมให้ทุกคนทักเข้ากันดีกว่านะทุกคนคือบอลเนี่ยมันเล่นเป็นทีมฮะมันโอเคจะมีบางคนที่
วันนี้
มีศักยภาพดูดีกว่าบ้าง แต่ผมมองว่าบอลคือทีมอะทุกคนต้องมีพลังร่วมกัน ทุกคนต้องมีพลังงานร่วมกันครับ
เราโถหนึ่งเจอกับโถสี่แต่ว่าเขาโอนสัญชาติมา10 กว่าตัวเลยน่ากลัวไหมฮะ
จะไปกลัวอะไรการโอนสัญชาติล่ะนะฮะเรายังเคยชนะญี่ปุ่นเมื่อสมัยก่อนได้ เมื่อก่อนนี้เราเคยบดขยี้เกาหลีใต้ เมื่อก่อนนี้ในโซนเอเชียฝั่งหลังๆเนี่ยเรายังขยี้เขาอยู่ เราจะกลัวอะไรฮะ วันนี้มันคือการพัฒนาและเติบโต ไปด้วยกันครับสู้ไปด้วยกัน
คำถามสุดท้ายสกอร์พี่ออสฟันธงหน่อยวันนี้
วันนี้เอาไป 3-0 แล้วกัน
โอเค
<laughs>
ใครยิงบ้าง
เดี๋ยวให้อิชิลงไปยิงแทน <laughs> บอกหน้ายังไม่ดีนะ
ขอบคุณพี่ออสมากๆนะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับพี่ออสนะครับก็ผู้นำของกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์นะครับก็คลุกคลีอยู่กับวงการฟุตบอลไทยมานับ10 ปีนะครับก็เป็นหนึ่งในกลุ่มกองเชียร์ครับที่ปักหลักอย่างเหนียวแน่นที่อัฒจันทร์ฝั่งโซนเอ็นนะครับพี่ออสก็บอกว่าขอทายสกอร์ครับวันนี้ว่าทีมชาติไทยนั้นน่าจะเอาชนะศรีลังกาได้ 3-0 แล้วก็ไม่กลัวนะครับว่าแม้ว่าคู่แข่งนั้นจะมีนักเตะโอสัญชาติมา10 กว่าคนก็ตามครับก็เหมือนจะมีนักเตะโอนั้นประมาณ 17 คนทั้งมีจากลีกเยอรมันทั้งเอลีกที่ออสเตรเลียครับแต่เชื่อว่าไทยก็ไม่กลัวกับทีมไหนทั้งนั้นนะครับ ผมขออนุญาตเช็คผู้เล่นว่าตอนนี้มีการประกาศรายชื่อเพิ่มเติมกันหรือยังนะครับคุณผู้ชมครับ กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ขอปิดท้ายก่อนที่เราจะปิดไลฟ์ครับกับการประกาศรายชื่อของอิชิอิครับในการที่จะลงเตะกับศรีลังกาครับ ผู้รักษาประตูครับเป็นไม้ปฏิวัติคำใหม่นะครับกองหลัง 4 คนนะครับก็ใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากเกมเอาชนะอัฟกานิสถานครับแบ็คขวาครับเป็นนิโคลัสมิเคลสันครับแบ็คซ้ายครับเป็นอิลฟานครับ จับคู่กันของกองหลังครับเป็นจากราชบุรีครับ เป็นเอเลียสครับที่ลงมาแทนนะครับแล้วก็จับคู่กับโจนาธานเข็มดีครับส่วนกองกลาง3คนนะครับก็จะเป็น วิรเทพลงมาแล้วนะครับเช่นเดียวกับเจชนาทิพย์ครับก็จะมาร่วมกับ กัปตันนิวฉ่ำนะครับพิรณฉ่ำรัศมีส่วนแนวรุก3คนก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตาสุประโชคสารชาติมากันทั้งพี่น้องแบงค์เช็คนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้ายิงคนเดียว2ลูกจากเกมนัดที่แล้วยังคงเป็นกองหน้ายืนอีก1เกมกับปาทริกกุสตาฟสันนะครับนี่คือ10ผู้เล่นตัวจริงของอิชิครับก็ติดตามเชียร์กันครับ 1 ทุ่มครึ่งว่าไทยจะยิงศรีลังกาได้กี่ลูกในเกมนัดเปิดสนามของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็ส่งกำลังใจในการเชียร์ทัพช้างศึกกันเยอะๆครับนี่คือทั้งหมดในการรายงานสดๆจากหน้าราชมังคลากีฬาสถานครับผู้ชมครับ